เพิ่น 8 นาที สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เราได้รถคู่ใจเรานี่แหละนะคะ พาหลานสาวมาซื้อผัดไทยไข่ห่อเนาะนะคะ มาอุดหนุนกันเนาะนะคะ เพิ่นคือคนมาเปิดร้านใหม่เนาะ เฮาก็มาอุดหนุนเพิ่น ยายหอมเคยเปิดร้านขายของ พาพี่น้องมาเบิ่งไฟแสงสี แล้วก็บรรยากาศยามคืนเนาะ ไอ้วิน ไอ้วินไปยัง ไอ้วิน หลานเด็กน้อยอยู่บ้าน น้องข้าวหอมเขานั่งอยู่กับพ่อค้าตรงนี้นะคะ เขาเจ้าเฮ็ดผัดไทยไข่ห่อเนาะนะคะ ก็สิลองเบิ่งว่าสิเลื่องลือบ่นะคะ <laughs> ลองเบิ่งเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าลองดูเด้อว่าซั่น ชื่อร้านเพิ่นเนาะ เอาลองเบิ่งว่า เอ้า มีผู้หนึ่งเพิ่นก็จูงหมามาตัวหนึ่งเนาะนะคะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากนะคะ อุ้ย ผู้ใดลากเจ้าของแล่นเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่ ยามคืนนี่ก็สิมีแสงสีจั่งซี้แหละพี่น้องนะคะ เป็นแสงสีที่เราจอดรถริมถนนเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราท้าทายเกินไปไหม <laughs> อ่ะ นะคะ นี่ก็คือแสงสี ตรงนี้ก็คือป้อมตำรวจเนาะ อันนี้ก็คือทางไปเสลภูมิเฮานะคะ ไปคำโพนสูง ฝั่งนี้ก็จะไปยโสธรนะคะ ตรงนี้ก็จะไปกรุงเทพนะคะ เวลาเฮาไปขึ้นรถ แต่ก่อนนี่มันจะเป็นคิวรถเด้พี่น้อง อยู่ตรงนี้ แต่ก่อนมันจะเป็นคิวรถนะคะ คิวรถทัวร์ คิวรถ บขส. รถแดง สมัยแต่กี้ขี่รถแดงนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ส่วนมากก็จะหันไปขี่รถส่วนตัวกันหลายเนาะนะคะ ก็เลยบ่มีการตีตั๋วนะคะ จะไปตีตั๋วอยู่ข้างใน จะเป็นชานทัวร์ เป็นอิหยังต่างๆ สิอยู่ตรงนู้นโซนข้างในนะคะ ตัวนี้ก็คือริมรั้วนะคะ ก็คือสะพานนะคะ อันนี้ก็คือป้ายพักนะคะ อยู่ข้างโรงพยาบาลนี่ ตึกสูงๆ นี่คือโรงพยาบาลเสลภูมินะคะ ที่เหลียวเห็นอยู่นี่นะคะ เพิ่นขายอยู่ฝั่งซ้ายมือ เวลาเฮาหันหน้าไปทางถนนเนาะนะคะ เส้นที่เฮาจะไปร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นจะอยู่ซ้ายมือเพิ่นเนาะ ยายหอมมาสั่งข้าวผัด สั่งผัดไทยไข่ห่อ บ่แม่นข้าวผัด อันนี้ก็คือโรงพยาบาลเนาะนะคะ ตรงนี้คือศาลาลอยที่เรามาถ่ายรูปกันบ่อยๆ ตอนเย็นนะคะ ตรงนั้นก็คือกังหัน ตรงนี้ก็คือคุณครูสอนพิเศษน้องข้าวหอม บ้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับกังหันนะคะ คุณครูนะคะ แต่วันนี้เราเลื่อนการเรียนพิเศษ แล้วก็เลยไปเรียนเดือนหน้าเนาะ วางไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาสัก 8 นาทีนะคะ พอดีเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นเปิดเพลงก็เลยขอเพิ่นใหม่เนาะนะคะ เพื่อเป็นการโปรโมทร้านซอยกับบ่เชิงนะคะ แต่ว่าเป็นการแนะนำพี่น้องนะคะว่า เสลภูมิเฮากะบ่อึดอาหารการกินนะคะ ยามค่ำคืน ฮอด 6 ทุ่มตี 1 ยังออกมากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้นะคะ 4 ทุ่มบางทีไม่ทันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเวลานั้นลูกเพิ่นจะพาออกมายามคืนตลอดนะคะ เวลาเฮาฮ้อนๆ มา เฮาก็ชวนกันออกมากินอาหารเนาะนะคะ นี่เพิ่นก็จะเดินออกกำลังกายนะคะ นี่จนฮอดค่ำนะคะ นี่บางคนก็จะเดินจั่งซี้ล่ะ บ่เป็นตาย้านเด้พี่น้อง เพราะว่าป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตลาดอยู่ตรงนี้ ร้านรถอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟกระพริบก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ่มีอิหยังเป็นตาย้านเลยนะคะ ขอดูเวลาที่เราไลฟ์ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ ว่าได้กี่นาทีแล้วนะคะ นะ เดี๋ยวเพิ่งจะได้ 3 นาทีเองนะคะ <laughs> ถ่ายแต่โดนแล้ว พอก็ได้ 3 นาที ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าเฮาจอดรถบ่สุภาพปานใดเนาะนะคะ พอดีมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาจะยืนเบิ่งรถก่อนเนาะนะคะ เผื่อมีรถมานะคะ ก็บ่ทันจ่ายเงินเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าจะเอาไปซิมเบิ่ง คันสมคำเลื่องลือมื้อหน้าก็มาใหม่อีกนะคะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ฝั่งที่เฮาบ่ต้องขี่รถไปไกลนะคะ เฮาก็ต้องมาอุดหนุนกันเนาะนะคะ ทีแรกก็ว่าสิไปกินข้าวผัดเด้ ฝั่งพุ้นจะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ ถามหลานแล้ว นับในใจว่าจะกินผัดไทยหรือข้าวผัด เอาลองผัดไทยมือใหม่ดูนะคะ ลองฝีมือพ่อค้ามือใหม่ดูนะคะ เพิ่นก็น่ารักเนาะนะคะ เพิ่นก็ผัดอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะนะคะ นี่เพิ่นก็จะมีลูกค้าของเพิ่นมาเรื่อยๆเนาะนะคะ แล้วก็ทยอยมา นี่ละ เฮาบ่ค่อยมีชีวิตออกมาข้างนอกปานใด เฮาก็อยากออกมาสัมผัสยามคืนเบิ่งนำเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นรถแล่นไปสายยโสธรเนาะพี่น้องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะไป เข้าไปในตลาดเนาะ ฝั่งนี้ก็จะไปร้อยเอ็ดนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะไปธวัชบุรีเนาะนะคะ อ่ะ มีลูกค้ามานะคะ มีลูกค้ามา ข้าวหอมนั่งอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ไม่เกิน 4 นาทีนะคะ ไม่เกิน 4 นาทีเนาะนะคะ แล้วก็ถ่ายไฟแสงสีให้พี่น้องเบิ่งสักหน่อยเนาะนะคะ มันเป็นเวลายามคืนนะคะ ออกมาจากบ้านทุ่มหนึ่ง รู้สึกร้อนหลาย <laughs> ร้อนเกินไปแล้ว ก็เลยอยากออกมาท่องเที่ยว ออกมากินลมชมวิว แล้วก็มาซื้ออาหารนะคะ ซื้อผัดไทยนะคะ นี่คือป้อมตำรวจอยู่ข้างศาลาลอย โรงพยาบาลเสลภูมิ บ้านยายหอมห่างจากศาลาลอยประมาณ 1 กิโลนะคะ ขี่รถออกมาเส้นตรงนะคะ บ่มีการแยกเลี้ยวทางใด แล้วก็รถลาแล่นสะดวกเบิดคืน สัญจรอยู่ยามคืนนะคะพี่น้อง บ่เปลี่ยวบ่หยังนะคะ แม้แต่การเดินออกกำลังกาย บางคนยังเดินอยู่นะ ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่นก็ยังเดินอยู่นะคะ ทุ่มหนึ่งเพิ่นก็ยังเดินอยู่นะคะ เพราะว่าคนพลุกพล่านตลอดนะคะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตไลฟ์ถ่ายนิดหน่อยนะคะ ไลฟ์นิดหน่อยนะคะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะจบแล้วแหละ พอดีเพิ่นเปิดเพลงเลยขอต่อเพิ่นนิดนึงนะคะ ขอเวลาอีกจัก 2 นาทีนะคะ นาทีกว่าๆก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสะพานนะคะ สะพานที่เวลายามมื้อแลงเฮาจะเดินออกกำลังกายเนาะ ลูกค้าเพิ่นก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเด้ล่ะพี่น้องนะคะ มันเป็นผัดไทยไข่ห่อเนาะ ฝั่งใกล้ๆนี่ก็คือหมูกระทะอยู่ข้างๆกันนี่เนาะ ก็คือหมูกระทะ หมูกระทะนี่ก็กินดู กินดูแต่ว่าปวดแข้ว ตอนนี้บ่มีปวดฟันนะคะ กินน้ำเย็นหลายๆเนาะ กินน้ำแข็งหลายๆ ปวดฟันนะคะ เลยเปลี่ยนหมูกระทะออก มากินผัดไทยแน่เนาะนะคะ หมูกระทะก็กินดูอยู่ จนว่าเพิ่นจำหน้าได้แล้วล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าบ่ค่อยไอ้นี่ปานใด ฟันโยก เพราะว่ากินน้ำแข็งหลายฟันบวม ก็เลยพาหลานมาซื้อผัดไทยนะคะ อันนี้ก็คือต้น ต้นหมาก ต้นปาล์ม ต้นอิหยังของเพิ่นปลูกไว้ประดับนะคะ ตรงนี้ก็คือริมรั้วเนาะ ฝั่งนั้นก็คือโซนของสระละลอย มีสองสระสามสระตามที่เคยมาถ่ายทอดดูบ่อยๆ เนาะนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลา 6 นาทีแล้วนะคะ เอา ขอบคุณพี่น้องนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็สิไปซิมเบิ่งเนาะ สมคำล่ำลือบ่เนาะนะคะ เพิ่นว่าลองดูเด้อว่าซั่น ชื่อร้านเพิ่น เอามาลองเบิ่งเนาะนะคะ เอา ผัดไทยไข่ห่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ